สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งพานบายศรีนี่นะข้าเจ้าเอามาบวงสรวง
ตอนนี้อาจารย์ พร้อมแล้วนะครับ
ปู่ไล่คำมาพี่น้องเบิ่งเนี่ย
สำหรับการแสดงหมอลำไทเลยหมอลำตับเต่าขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์สุวิทย์สารเงินศิลปินพื้นบ้านจังหวัดเลยครับ
งามจริง อันนี้ก็เฮ็ดเป็นพญานาคนี่นะ อันนี้ก็เป็นพานบาซี่นี่พี่น้อง งามเก่งงามเก่งเด้อพวกพญานาคนะ พุทธนะโอ้จักสันนี่นะคันบักเบ่งจักสัน
อันนี้ แม่พ่อแก่ท้าไปเจอเมื่อวานนี้
บายซี่จักสันพอ
มาขัดเท้าเนเนาะ
มาจากหลายหน่วยงานอันนี้เทศบาลน้ำสวย
ก็คือพี่น้องครับตอนนี้หลังจากเดินชมลานของโรงเรียนเลยพิทยาคมไปแล้วเนาะตอนนี้กับพี่น้องก็จะได้มาฟัง
อันนี้อบต.น้ำสวยแขวงการทางเทศบาลวังสะพุงอยู่ข้างใน
ศิลปะ การร้องการรำ
องค์การบริหารส่วนตำบลหาดคำพ
อันเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นเมือีงเลยของเราที่เอินว่าลำแมงตับเตาไทยเลยหรือว่าหม้อลำไทยเลย
นั่นนะ นี่พี่น้อง พญานาค
ได้ขึ้นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับประเทศระดับชาติในปี 2562 เป็นต้นมาฮอดซุมือนี้เฮ็ดให้จังหวัดเลยของเรานั้น
อันนี้ เทศบาลตำบลนาดอกคำพี่น้องโอ้ยงามเก่งงามเก่งอ้อมไปเบิ่งอีกฝั่งนึงพี่น้อง เพิ่นเอามาบูชาผู้ไล่ขมามือบุญสัมหะเนี่ยพี่น้อง
มีศิลปะวัฒนธรรมขึ้นบัญชีในระดับประเทศสามอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือบุญล่วงและการละเล่นที่ป่าโคน
มาจากไล่มองไล่แก่นี่นะ กสิแมนขั้นบักเบงเนาะแต่เก่าเอาขั้นบักเบงขั้นห้ามาบูชาขันบักเบงก็คือขันบักเบนแล้วขันห้าแล้วกับขันบักเบงใบซี่นะบัดนี้ก็แปลงไปตามยุคตามสมัยบานใบซี่ก็ได้
อำเภอด่านซ้าย บอนะครับ7 8 9 กรกฎาคมนี้อยู่เมืองด่านซ้าย ขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับประเทศเมื่อปี 2556 ครับ
เป็นรูปนั้นรูปนี้ รูปผาซาดแล้วก็รูปพญานาคทุกมือเนี่ยนิยมเห็นรูปพญานาคก่อนนี้นะ
และอันที่สองก็คือลำแมงตับเต่าไทยเลย
นี่นะ
นะครับโดยมีบ้านน้ำพรตำบล
มุมพุ้นเพิ่นกำลังแสดงลำแมงตะเตาอยู่เขาก็มาเบิ่งบายซี่เหรอ
ปากตงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเป็นผู้สืบทอดเอาไว้เหลืออยู่หนึ่งคณะ
บายสีจาก
อันนี้ก็เป็นปี
อบต.โคกใหญ่
62 และล่าสุด
ที่ปกครองท่าลี
ปี 2565
กรมขนส่งจังหวัดเลย
น้ำพักกระถอนหรือว่าพักกระถอน
ห้วยพิสัย
ของอำเภอด่านซ้ายและจังหวัดเลยของเฮาไล่ท้องที่
ไล่มองไล่เก๋พี่น้อง เอราวัณอำเภอเอราวัณเทศบาลล่องจิก
ขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับประเทศสามอย่าง
เทศบาลเอราวัณ อบต. โนนป่าซางอบต.
ทางจังหวัดอย่างบริขึ้นเดือพี่น้องปรบมือดังๆกับจังหวัดเลยของเราพี่น้อง
กกทอง มาอยู่ข้างในคนนี้อบต. ท่าศาลา ห้วยสีเสียดท่าปาบา
อาบัดมือนี้มีเวลาประมาณ10 นาทีก็จะได้ฟังลำไล่รูปแบบ
หนองบัวโอ้ภูเรืออยู่ข้างเถิงนะภูเรือนะ
อันดับแรกก็ต้องเป็นลำแมงตับเต่าไทยเลยของเราสะกอน
ปาบาท่าศาลาหนองบัว เทศบาลภูเรือ
อาพร้อมแล้วบอกแคน
มุมข้างเถิงเป็นภูเรือพี่น้อง นี่ก็มีผ้าบิ้งมีตาดคามีทาลีมีนาดวง โอ้มีแต่อันงามๆพี่น้องเบิ่งเน่เบิ่งเน่ ไอ้พญานาคคือจริงเนี่ยเบิ่งพญานาคใบซี่กับพญานาค ทองเรื่องนะ อันนี้เพิ่นว่าเป็นทองเรื่องเด้อบ่แม่นปูนเด้อองค์ปู่ไล่คำมาเป็นทองเรื่องอันนี้บาซี่ โอ้ยบาสิไปเบิ่งเดี๋ยวไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อ ไปไทยหมอลำไทยเลยจะข่าวก่อนแล้วสิมาไทยต่อเดี๋ยวไทยนี่มันจบก่อนซะเนาะอ้อมไปมันจบเป็นของภูเรือเป็นของเชียงคานเป็นของจอมศรี เป็นของอำเภอเชียงคาน กับพญานาคสีแก่นี่คือสิแม่นของส่วนกลางพี่น้องมีพญานาคอยู่สีแก่นี่นะ คุณนะอุ้ยอันนี้งามเก่งนี่จักได้นี่นะ น้องหินป๊าบน้องหินงามเก่ง เสี่ยวเมือมือนี้เลยทีนี้นะ โซ่ไว้จากมือนี้นะ
บอกลา
พออยู่มุมพี่ก็มีพี่น้องอยู่ทางมุมพี่ก็มี ลายเก่งพี่น้อง มีแต่อันงามๆ อันนี้ห้วยบ่อซืน เขาแก้ว หาดทรายขาวพอข้างเทิงพออุ้ยมีแต่อันงามๆพี่น้อง อบต.น้ำหมาน มีแต่อันงามๆพญานาคนี่จากใส่ข้าวพญานาคพญานาคภูนี่จักใส่โอ้อันจักผ้าขาวผ้าขาว งามจริงพี่น้องงามจริง มีแต่อันสวยๆมีแต่อันสวยๆครับผมสวยๆงามๆทุกคนเลยอันนี้ก็สวยครับสวัสดีค่ะสวยค่ะ เบิงบาซี่พี่น้องเบิงบาซี่ สำคัญ พญานาคมีอยู่สี่เก๋ โนนปอแดง ทรายขาว ผาสางคองผาสามยอดอุ้ยผ่านบักไงนะมาจะได้ผ่านบักไงนะ ยังนะ โอ้ยอ่านบ่ออกมันอ่านอบต.โป่งโป่งอบต.โป่งด้านซ้ายพี่น้องปาดมีแต่งามๆอันนี้นามาลาซีซ่องลัก โอ้ยมีแต่อันสวยๆครับผม เดี๋ยวก็เดินเพื่อนถ่ายรูปกันไปเบิ่งทำคุณพญานาคองค์กลางพุทธกมี องค์พญานาคจักเซียนมาอันนั้นนะ อันนี้พญานาคกี่เสียนเนี่ยพี่น้อง พญานาคองค์กลาง สำนักงานสาธารณสุขนาเขมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเลยวังใสโรงพยาบาลเลย พญานาคพี่น้อง สวยงามพระรามแปด บาซี่ บาซี่ขั้นบักเบง บูชาพญานาคปูไล่คำมา
บูชาคุณ
โอ้งามพี่น้องงาม
องค์นาคนาคา
บุญซำฮะเมียงเลย ก็ประมาณนี้เลย
องค์ผู้ไล่คำมา
ไปฟังหมอลำไทยเลยต่อมาเนี่ย
ให้พรทุกคนเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ